เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาไกด์ผู้เล่นมือใหม่ part ที่ หนึ่ง แนวทางการจัดทีมตัวละคร เริ่มต้นประจำ meta ตัวละครไหนดี ตัวละครไหนเด่น และช่วงเริ่มต้นเราควรลำดับความสำคัญในรูปแบบไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ โอ เอส Link จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ โอ เอส Link ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ โอ เอส Link และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการไกด์มือใหม่ part ที่หนึ่งนะครับขอพาเพื่อนนะครับไปทำความเข้าใจในส่วนของตัวละครในช่วงเริ่มต้นกันหน่อยละกันครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังหา meta ตัวละครในช่วงเริ่มต้นใช่ไหมครับหรือว่าบางคนเนี่ยไต่ด่านไปแล้วติดไปต่อไม่ไหว เราจะทำในรูปแบบไหนและก็เราจะต้องจัดทีมตัวละครอะไร อันดับแรกครับขอพาเพื่อนครับไปดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อน เพราะว่าในส่วนของตัวเกมเขาเนี่ยครับจะมีให้เราสุ่มตู้อยู่ทั้งหมด ห้า ตู้ โดยที่ตู้แรกครับจะเป็นตู้ตัวละคร limited ครับคุณจะต้องใช้ตั๋ว pick up ซึ่งไอตั๋ว pick up เนี่ยมีโค้ดให้นะครับโค้ดอยู่ใต้คลิปสามารถเอาไปกรอกได้เลย คุณจะได้โค้ดอยู่ประมาณ สี่ห้า โค้ดนะครับแล้วก็จะมีตั๋วเนี้ยประมาณ สิบ ใบ ใครที่เป็นสายรี ไอ ดี สามารถรีได้นะครับเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยอยู่ในทีมของสายฟันนั่นเอง เป็นตัวละครที่เก่งและก็ค่อนข้าง โอ พี ใช้ระยะเวลาในการรี ไอ ดี เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบ นาทีโดยประมาณนะครับอยู่ที่ความเร็วในการรี และถ้าเพื่อนรีหลายจอนะครับก็จะรีได้ไวส่วนวิธีการรี ไอ ดี ครับก็แนะนำว่าลบเกมโหลดใหม่ง่ายที่สุดแล้วนะฮะส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้การ์ดความทรงจำไม่จำเป็นที่ต้องรีบนะครับไอเนี้ยค่อยหาทีหลังก็ได้เพราะว่า rate การันตีมันไม่ได้สูงมาก ส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งไอ้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเขาจะให้เราสุ่มแค่ แปด ตั๋วนั่นคือตั๋วถาวรนั่นเอง ซึ่งไอ้ตั๋วถาวรเนี่ยเราได้จากการทำกิจกรรม แล้วก็ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมีตั๋วให้กับเราเยอะมากๆ เราสามารถเอาไปสุ่ม ซึ่งเราสามารถสุ่มสูงสุดได้ประมาณ ห้าสิบ ครั้งที่เป็นการสุ่มแบบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นครับเขาก็จะกลับมาเป็นในราคาปกติ แล้วก็มีการการันตีให้กับเพื่อนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ roll ซึ่งผมสุ่มไปประมาณ สามสิบ roll ผมก็ได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วนะครับ ก็ลองลองสุ่มกันดูเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้กำหนดเอง ซึ่งไอ้ตู้นี้แหละครับ มันเป็นตู้ที่ค่อนข้างดีและหลายๆคนเลือกพลาด ถามว่าทำไมถึงเลือกพลาดครับ เพราะว่าในส่วนของตู้กำหนดเองเนี่ย มันจะเป็นตู้ที่เราสามารถเลือกตัวละครตัวใดก็ตามที่เราต้องการ และในช่วงเริ่มต้นครับ มีตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ ระดับ Standard นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หก ตัวละคร แล้วก็ Pick Up อีกหนึ่งเป็น เจ็ด ตัวละครนั่นเอง นี่แหละครับวิธีการเลือกเราจะเลือกยังไง ตัวเกมจะมีการจัดทีมอยู่ทั้งหมด สาม ทีมหลักๆครับก็คือสายต่อยนะครับผมนี่คือสายต่อยนะ อันนี้คือสายทะลวงนะครับ ส่วนนี้ก็คือสายฟัน นอกจากสายพวกนี้แล้วนะครับ แต่ละตัวละครเขาก็จะมีตัวที่เป็นสาย ดี พี เอส นะครับ เนี่ย ดี พี เอส จะเป็นลักษณะดาบแล้วก็ไฟอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นยุทธวิธีนะครับผม ก็คือเป็นพวกสายกลยุทธ์ อ่า สาย area สายสนาม แล้วก็สาย buff ให้กับเพื่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ถ้าตัวนี้ลงนะครับ ก็จะทำให้ทีมสายต่อยเนี่ยทำ damage แรงขึ้น อ่ะ ถ้าตัวนี้ลงก็จะเป็นสายทะลวงทำ damage แรงขึ้น ถ้าตัวนี้ลง ถ้าตัวที่เป็นแบบสายฟันลงนะครับผมก็จะทำให้ทีมสายฟันเนี่ยทำ damage แรงขึ้น แต่ในส่วนนี้ครับมันก็จะมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับนั่นคือตำแหน่ง support และตำแหน่ง support ตัวนี้ครับมันเป็นตัวละครที่สามารถไปได้ทุกทีมนะครับผมนั่นคือตัวละคร อุราฮาร่านะครับถามว่าทำไมตัวละครนี้ถึงดีนะครับต้องบอกเพื่อนก่อนว่าตัวเขาเนี่ยมาในตำแหน่ง support ก็จริงครับอยู่ในสายฟันก็จริง แต่ skill ความสามารถเขาครับสามารถ support ทีมและตัวเขาเนี่ยสามารถเป็น ดี พี เอส ให้กับทีมได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของ skill ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจครับนั่นคือในส่วนของการเพิ่ม damage critical ทั้งทีมเพิ่มขึ้น ซึ่งอันเนี้ย ยี่สิบห้า วิในการสลับสับเปลี่ยนในการใช้ skill เนี่ยโอ้โหนานมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี และนอกจาก skill นี้แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ skill การต่อสู้ และก็ skill passive ของตัวละครเขาครับที่จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วินาที เป็นตัวละครเพียงตัวเดียวเขานะครับที่สามารถไปได้ทุกสายนะครับผมจะอยู่ในสายฟันของตัวเองก็ได้ สายทะลวงสายต่อยได้หมดเลยนะครับซึ่งเวลาเราหาครับที่ดีที่สุดก็คือให้เพื่อนเนี่ยสุ่มในส่วนของตู้ standard กันก่อน หลังจากที่เราสุ่มตู้ standard แล้วนะครับเราก็มาดูว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหน สังเกตลักษณะหน้าตาตัวละครก็ได้ครับ ถ้ามีการใส่หน้ากากก็คือได้ เอส เอส อาร์ แต่ถ้าไม่มีอันนี้คือเกลือนะครับผมนี่ เห็นไหมก็จะมีการ์ดอ่ะอันนี้จะเป็นการ์ดมาปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเกลือนะ แล้วก็ถ้ามีการใส่หน้ากากเนี่ยคือคุณมีโอกาสได้รับ เอส เอส อาร์ แน่นอน ให้เราสุ่มตรงนี้ก่อนแล้วดูว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหน เมื่อเราได้ตัวละครตัวไหนก็ตามครับที่เราต้องการ เราค่อยไปสุ่มในตู้กำหนดเองเพื่อเลือกตัวละครตัวเหล่านั้น ที่เป็นสายอื่นมาเพิ่มเติม นอกจากนั้นครับตัวละครยังสามารถปลดขีดจำกัดหรือเรียกง่ายครับว่าการปลด C ตัวละคร ที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยปลดความสามารถได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราดูในช่วงเริ่มต้นเนี่ยทั้งหมด หก ตัวละครเขาครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ เลยนะครับ แต่ถ้าปลด C ที่สูงขึ้นก็จะเก่ง หลังจากที่เราเลือกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยไปเลือกตัวละครประจำสายของเรานะครับ ถ้าผมได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บอ่ะผมก็จะไปหาตัวละครตัวนี้ต่อนะครับ ที่เป็น โคมามุระนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นในส่วนของทีมสายต่อยนะครับ ที่มันจะทำเป็น skill สนาม และไอ้ skill สนามนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ passive ที่แตกต่างกันไปของแต่ละตัวละคร นี่แหละคือความน่าสนใจของการจัดทีม และหลายคนในช่วงแรกครับ เลือกที่จะโฟกัสทีมสายฟัน ทำไมถึงเลือกทีมสายฟัน เพราะว่ามันมีตู้อิจิโกะที่เป็น ดี พี เอส เราใช้ตัว Pick Up นะครับ ที่เราใส่โค้ดฟรีไป กดไปครับ แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะออกหรือเปล่า ถ้าออกก็คือโอ้โหโคตรโชคดีปุ๊บ อ่ะ อันนี้ไม่ออก ผมก็จะทำการรี ไอ ดี จนกว่าจะหาในส่วนของตัวละครอิจิโกะร่างบังไคให้ได้ เมื่อผมได้ในส่วนของตัวละครอิจิโกะร่างบังไคครับ เราก็แค่มาทำการสุ่มตู้นี้นะครับ หรือจะข้ามมาสุ่มในส่วนของตู้นี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ choice ในการเลือกคุณจะต้องลุ้นมาว่า คุณจะออกเบียคุยะ หรือว่าคุณจะเอาฮุราระ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็ได้อิจิโกะเสร็จปุ๊บ มาเอาฮุราระต่อนะครับ เบียคุยะค่อยว่ากันอีกที ลักษณะการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งแต่ละตู้ก็จะมี rate การการันตีที่แตกต่างกัน ถ้าอยากให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะต้องใช้วิธีนี้ในการสุ่มนั่นเอง อันนี้ก็ลองเอาไปตัดใช้กันดูนะครับผม หลังจากที่เราได้ตัวละครในช่วงเริ่มต้นแล้ว step ต่อมาที่เราควรทำคืออะไร ตัวเกมจะมีการฝึกโหมดต่างๆครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรางวัลหรือว่าอะไรก็ตามครับ จะมีการแจกทรัพยากรให้กับเพื่อนๆ ตั๋วกาชา ของรางวัลในการตะลุยด่าน ซึ่งของกาชาที่ตัวเกมแจกนะครับผมจะอยู่ประมาณ สามร้อย ใบนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะมันแจกมากกว่านั้น เรายังไม่ได้รับในส่วนของเพชรนะครับ ซึ่งไอ้เพชรเนี่ยเราสามารถเอาไว้สุ่มในส่วนของตู้ถาวรกันต่อ หรือจะเอาไปสุ่มในตู้ pick up ต่อก็ได้ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจ ซึ่งเวลาเราได้ของเหล่านั้นมาครับ เราเอามาสุ่มต่อเรื่อยๆ เพื่อเอาให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรืออยากจะมีตัวละครใหม่ๆนั่นเอง เมื่อเราได้ส่วนของตัวละครเริ่มต้น หรือว่าเราปรับทีมของเราได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะอยู่ในหน้าต่างของการพัฒนาตัวละครสำหรับการพัฒนาตัวละครเขาครับนะครับ ก็คือเราสามารถอัพเลเวลตัวละครได้ เลเวลตัวละครเขาจะมีการปลด limit level ไปเรื่อยๆ ซึ่งในการปลด limit level ครับ มันจะมีเงื่อนไขในการปลดด่าน ถ้าผมอยากจะปลดในส่วนของเลเวลสี่สิบครับ เราจะต้องผ่าน สองขีดสิบสาม กันก่อน เมื่อเราผ่านแล้วเราสามารถปลดได้ และนอกจากนี้เขาสามารถอัพในส่วนของอาวุธได้นะครับ อาวุธก็จะเป็นการปลดปล่อยหรือว่าการอัพเลเวลเช่นเดียวกัน โดยที่เราจะต้องมีวัตถุดิบในการอัพ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์จะมี limit การอัพที่แตกต่างกันเนาะ และที่เป็นจุดที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือในส่วนของตราประทับ ตราประทับในที่นี้เรียกง่ายๆครับว่าการ์ดประจำตัวละคร แต่บางครั้งเราไม่สามารถหาการ์ดประจำตัวละครได้ในช่วงเริ่มต้น เพราะว่าในส่วนของคนที่เป็นแบบสายเริ่มต้นสายฟรีสายเติมเล็กน้อยครับ การหาการ์ดพวกนี้มันใช้ทรัพยากรที่เยอะมากๆ เราจะต้องหาการ์ดอื่นมาทดแทน ซึ่งการ์ดที่ทดแทนได้ครับ เราสามารถดูได้ว่า เอ้ยเนี่ย เวลาเราใส่การ์ดมาเนี่ย เราจะได้คุณสมบัติอะไร ซึ่งมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเหมาะสำหรับทุกตัวนะครับ เหมาะสำหรับตัวละครยาจิรุนะครับ เหมาะสำหรับริวนะครับ หรือว่าเหมาะสำหรับเรนจิ ซึ่งไอ้ตัวละครที่เหมาะสำหรับเรนจิครับ เราจะต้องใส่ให้ตรงกับคุณสมบัติตัวละคร เพราะว่ามันจะได้คุณสมบัติอาวุธเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวประเภทที่แบบใส่กับทุกตัวได้สามารถใส่ได้ครับ เราก็ดูว่า option ข้างล่างคืออะไร อันนี้คือพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าป้องกันของตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าพลังชีวิตพื้นฐานของตัวละคร ซึ่งแต่ละอันก็จะให้ค่าที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ เวลาเราใช้เราก็ต้องใช้ในส่วนของค่าที่เป็นพลังโจมตีให้สำหรับสายที่เป็น ดี พี เอส นะครับ เลื่อนขั้นได้เลยครับ เราจะได้ค่าพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ status ตรงนี้ครับ ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเราได้ status นี้เยอะครับ เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโห บอกเลย เอามาทำ damage เนี่ยแบบโคตรชิลนะครับผมเนี่ยแทนที่ไปโป้ง เพียงเท่านี้ครับ status หลักของตัวละครในการโจมตีเนี่ยคุณก็สามารถดูได้เลยว่าเอ้ย ตอนนี้ตัวละครเนี่ย status การโจมตีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ตัวละครอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับดูรายละเอียดได้นะครับอยากเน้นในส่วนของ damage critical นะครับคุณก็ต้องหาในส่วนของอัตราคริแต่ในช่วงแรกเซตอุปกรณ์มันยังมีให้เราเลือกได้ไม่เยอะนะครับหรือว่าการเน้นค่า status จะไม่เยอะเราก็เอาในส่วนของพลังโจมตีเป็นหลักก่อนเมื่อค่าพลังโจมตีสูงขึ้นแล้วก็ค่อยทำในส่วนของค่าอัตรา critical นั่นเองนะครับ step ต่อมาหลังจากที่เราปั้นตัวละครไปแล้วเอ้ยพี่ผมก็ยังไม่สามารถผ่านด่านได้เลยติดด่านไปต่อไม่ไหวในส่วนของ step ต่อมาครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับนั่นคือการ combo skill ของแต่ละตัวละครในส่วนของการ combo skill ครับนะครับหลังจากที่เราผ่านฝันร้ายนะครับหรือว่าเปิดฝันร้ายได้มันจะมีหน้าต่างการทดสอบตัวละครทุกตัวของภายในเกมนะครับเราสามารถทดสอบตัวละครในตอนนั้นได้ว่าเอ้ยแต่ละตัวละครเนี่ยลักษณะ skill เป็นในรูปแบบไหนแต่ถ้าอยากจะให้ง่ายที่สุดครับกดไปที่ข้อมูลตัวละครตัวที่เราอยากจะทำการทดสอบนะครับผม ปุ๊บกดเข้าไป แล้วกดไปที่คำว่าแนะนำกลยุทธ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้ skill นะครับผมก็คือใช้ท่าไม้ตายโจมตีปกติ skill ต่อสู้ปัดป้องแล้วก็หลบหลีกแนะนำว่าให้ทุกคนใช้ skill ปัดป้องให้ชิน skill ปัดป้องในที่นี้ครับมันจะเป็น skill ที่จะเป็นการบล็อกการโจมตีของศัตรูหลังจากบล็อกเสร็จแล้วเราสามารถเคาน์เตอร์ใส่ได้และถ้าเราทำในจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ถูกจังหวะจริงๆอ่ะเราสามารถต่อ combo ได้ยาวแล้วก็ศัตรูจะแทบจะทำอะไรเราไม่ได้เลยและนอกจากนี้ครับนอกจากการโจมตีปกติแล้วนะครับในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดค้างเพื่อทำการโจมตีพิเศษได้อีกด้วยสังเกตลักษณะ skill นะครับเวลาเราโจมตีมันจะมีออร่าแสงขึ้นมาในส่วนของการโจมตีปกติให้ทำการกดค้างและโจมตีศัตรูเพียงเท่านี้ครับเราสามารถทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยได้ง่ายแล้วก็รุนแรงได้มากยิ่งขึ้นแต่ละตัวละครกลยุทธ์การ combo ก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับบอกเลยว่าเพียงเท่านี้เราก็สามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้ง่ายแล้วก็ด่านไหนที่เราติดแล้วไปต่อไม่ไหวเนี่ยก็สามารถเอาชนะตัวละครเหล่านั้นเนี่ยได้แบบ easy มากๆเลยนะครับผมโอเคกันเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการไกด์มือใหม่ part ที่หนึ่งแนะนำการจัดทีมตัวละครการ combo แล้วก็ตัวละครเริ่มต้นที่น่าสนใจก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับไว้ใน part ต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องอะไรและตัวละครไหนที่ควรมีบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ